เข้าไปร่มเลยครับเข้าไปร่มเลย ครับพอครับพอครับสักครู่นะครับสักครู่นะครับ
วันนี้ก็ ในฐานะที่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านนายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก็ได้มาแสดงมุทิตาจิตกับท่านด้วยความรักความ ห่วงความอาลัยอาวรณ์ท่านเพราะว่าท่านเป็นคนดีท่านเป็นผู้นำที่ดีแล้วก็ให้โอกาสลูกน้องให้โอกาสแรมโบ้ให้โอกาสพวกเราทุกคนในการทำงานเพื่อบ้านเพื่อเมืองตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ผมกล้าพูดได้เต็มปากเต็มคำ ไม่ใช่เป็นเรื่องของการที่จะไปอวยท่านนะแต่ตั้งแต่ผมอยู่มาหลายรัฐบาล อยู่มาหลายนายก ไม่เคยเจอนายกหรือผู้นำประเทศ ที่มีความตั้งใจและทุ่มเทเสียสละ เหมือนกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ดังนั้นแล้วเนี่ยความรักความศรัทธา ที่ผมมีให้กับท่านพลเอกประยุทธ์ จะไม่มีวันเสื่อมคลายจนกว่าผมจะสิ้นลมหายใจอันนี้ผมพูดจากใจของผมเอง
พลเอกประยุทธ์ พลเอกประยุทธ์ได้ให้กำลังใจยังไงในการที่จะทำงานการเมืองต่อไปของคุณแรมโบ้
ท่านก็บอกก็อยู่ที่ผมเป็นคนตัดสินใจส่วนสุขภาพผมต้องเอามาก่อนท่านบอกให้ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงก่อนเพราะว่าผมไปผ่าตัดเข่า เปลี่ยนเข่าเทียมสองข้างเลยเข่าเสื่อม แล้วก็ทำงานก็ไม่ค่อยคล่องตัว และภรรยาก็เป็นมะเร็งนะฮะก็เลยต้องดูแลท่านก็ถามว่าภรรยาให้ดูแลภรรยาด้วยว่าท่านห่วงว่าภรรยาก็ยังรักษาให้คีโมมะเร็งอยู่ ผมเองก็ป่วยอยู่ก็เลยว่าทุกอย่างให้ดูแลร่างกายเป็นหลักก่อนเรื่องการเมืองเป็นเรื่องอีกอนาคต ร่างกายเราสุขภาพร่างกายเราต้องมาก่อนท่านห่วงใย
แปลว่าคุณแรมโบ้จะเว้นวรรคทางการเมืองเพื่อรักษาสุขภาพ
เราไม่ได้เรียกว่าเว้นวรรคเราเรียกว่าดูแลสุขภาพ ส่วนการเมืองนั้นถ้ามันมีโอกาสอย่างไรก็แล้วแต่ฟ้าลิขิต นะ
เห็นเอาชุดคุยมาด้วยวันนี้
คุยว่าคือผมเพิ่งจบปริญญาตรีมาผมจบปริญญาเอกโทษทีผมจบปริญญาเอกมาหลายปีละประมาณ3 ปีติดโควิดรับไม่ได้สักทีทางมหาลัยก็ไม่ว่าง
จบสาขาอะไรคะ
สาขายุทธศาสตร์การพัฒนา นะครับของ คณะ จากมหาวิทยาลัยพระนคร
อ๋อคน
นะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร
อ๋อ
นะครับตอนนี้ก็เลยใส่ใจเสียโอกาสใส่ชุดปริญญาเอกเนี่ยชุดครุยเนี่ยมาถ่ายภาพกับท่านนายกกับท่านก็ให้กำลังใจจริงๆจบมา3 ปีแล้วแหละ 2-3 ปีแล้วแหละแต่เพิ่งรับเมื่อวันที่22ที่ผ่านมาแต่ที่ผมก็เข้ารับไม่ได้หรอกเพราะว่าผมเดินไม่ได้ ผมผ่าตัดเข่าผมก็เลยไปรับ ปริญญาบัตรที่มหาลัยครับผม ก็ขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านที่ ให้กำลังใจแล้วก็เป็นพี่เป็นน้องกับ ดร.เสกสกลแรมโบ้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาผมประทับใจสื่อ ทำเนียบและสื่อทุกสาขาทุกช่องเราเป็นกันเองเราเป็นพี่น้องกันและทำงานร่วมกันด้วยความราบรื่นที่ผ่านมาก็ขอให้ทุกท่านสื่อทุกช่องทุกฉบับ ทุกสถานีมีแต่ความโชคดีเจริญรุ่งเรืองตลอดไปเช่นกันครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
โชคดีนะคะพี่ดูแลสุขภาพก่อน
ขอบคุณครับ จ้ามีอะไรโทรหากันเลย